กู
ไปรถ
ไอ้
รถเราไปได้เหรอ
รถโคตรกระป๋องเลย
ขณะนี้เรากำลังอยู่ในรถนะครับ
เป็นรถแท็กซี่ที่ใหญ่มากครับ
รถแท็กซี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
มันมีให้
หัวจะติดอยู่แล้วเนี่ย
ลองดูนะครับว่ามีใครบ้างนะครับพี่ตีอยู่นี่ครับ เราไม่สามารถจะแพนกล้องไปได้ถนัดนะครับ
ไอ้น้องระวังแกจะล่วง
น้องแพนได้
ล็อกรถก่อนล็อกรถด้วยด้วย ล็อกประตูด้วย
อ่า นี่กิฟนะครับ ส่วนด้านหน้าอาจอยู่สองนะครับ มีป้ากับน้องนะครับ
ครับ
คือน้องจะตายอยู่
มันมีแท็กซี่ให้ก็ดีนะครับ
อ่าอย่างนี้โทษใครดีครับ มันดันไม่ยอมจอดให้เราไอ้รถบัสบ้านั่นนะครับ
ประสบการณ์ชีวิตครับ
ครั้งแรกใน และครั้งสุดท้าย
ไม่ทีหลังก็
ต้องเตือนมัน
คิดได้ทักเลยนะครับ
บอกไอ้น้องคุยกับน้องแล้ว
อ่า
อย่า
น้องทักไหมทักไหม
อย่าสงสัย
เดี๋ยวเขาก็จอดเดี๋ยวเขาก็จอด
อย่าสงสัยมากว่ามันเลยแล้วก็
เอออย่า
ก็ทำไมไม่
รีบๆบอก
สงสัย
ทักอ่ะเอ้ยทำไมทำไมไม่จอดงงอ่ะ
มี
มันลืมมาเด็
มีการบอกว่า
มันลืม
มีการบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันอาจจะไม่ใช่อันนี้ก็ได้
มันลืมมันลืม
นึกว่ามีสาขาสอง
ขอบอกว่า
ขอบ่น
ขอขอบ่นหน่อยเถอะรถคันเล็กมันใช้แรงมาเท่าไหร่วะทำไมมันไปได้
เออช่างมันเถอะ
เฮ้ยมันใกล้มันใกล้
มันไปได้ก็ดีแต่แย่อยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยคิดดูจะเดินมาหรือไงกันเนี่ยฮะ
ไหนอะ
ยังไม่ถึง
โอ้โหโคตรไกลเลยอ่ะ
เขาผ่านมาต้องขอบคุณพี่กันเนี่ย
แล้วไอ้ไอ้รถบัสแม่งก็แบบกวนหน้ามันกวนมากเลยนะ บอกว่าพวกมะเร็งกรุณาเดินไปเอง
ไปไปไปทักเขาตรงน่ะตรงท่าเรือนู่นน่ะ
อันนี้คือเป็น อะไรอะ ดองเหรอหรือว่าอะไร
ไม่รู้ไม่รู้
นั่นแหละจุดนี้น่าจะหมื่นแล้ว
เป็นดอกนะ
อ่าแคนารี
ถึงแล้
โอ่เค โอเค
ว
ในที่สุด
นี่ไงรถมารอแล้ว
ถึงแล้ว
แท็กซี่ก็พาเรามาถึง กานาลี
เนี่ย
เฮ้ย
รีสอร์ท
รถอะ
ไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละ
สองหมื่นดังจ่ายไป
ดึงแล้วป้า
ไม่เจอไม่เจอ
อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย สุดยอดสุดยอด
นี่ดูสภาพตอนออกรถด้วย
รอดแค่นี้อ่ะ
ถามอันนี้คงถามมากันได้ไง
มากันได้ไงมาอย่างนี้แหละ
สองหมื่นดองจ่ายด้วย